อ่ะยอดมาเลย
แม่ฝันแล้วเด้วัน
อ้าวฝันแล้วบ่แม่
ว่าได้ตัวเดียวโคโลพุ่นแหล้ว
อืม อืม
นี่ไปหาหยิบหาจับไปซั่น
หาตัวเดียวคือมันไปเบิ่งอยู่
<laughs> บ่แม่นหาตัวเดียว
หาตัวเดียวจับบ่ได้
แต่ว่านี่บ่ทันฝันจักเที่ยยังว่าเมื่อคืนนี่แม่ฝันก็ยังว่าฝันเห็นอันงูเหลือมใหญ่โตท่อขาโตเนี่ยโตบักใหญ่เลยแต่ว่าเห็นแต่ลำโตบ่เห็นหางบ่เห็น
อืม
อ่า
หัว แต่ว่าเห็นแต่ลำโตอยู่ป้ามาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ตอนนั้นคือปู่มาเข้าทรงนี่ล่ะ
อืม
แล้วบัดนี้ได้มีเสียงผู้ชายฮ้องขึ้นมาว่า อย่าลืมเด้อสามเจ็ดเจ็ดสาม
กับพ่อสอสั่งเลยค่ะแม่ครู
นั่น
มันก็ยังบอกอยู่เลย
นั่นแหละค่ะ ที่ที่ได้ก็คือสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ
อ๋อตัวเดียวกันเลย
นี่แหละค่ะ ที่อันอันอันฟันเมื่อคืนนี่แหละค่ะ
อืม
นี่แหละยังว่า แม่แม่ครู่ก็จะคิดบ่พอเด้ว่าพ่อสอสาม
เออ
อันปู่ยังปู่เว้าอยู่ว่าไปไปทบทวนนะลูกกลับไปทบทวน
เจ็ดสาม อืม
ว่าเริ่มสร้างตอนใดแล้วสร้างเสร็จตอนใด
สัมพ่อเราว่าเนาะเกียบ
เพิ่นอยากลืมเนาะเจวัน
แม่นค่ะ
อืม
มาเฮงกับว่าอยู่มือ
แล้วเลขตัวเนี้ยวันจับไปแล้วเด้อค่ะลอตเตอรี่
อ้าวโอ้โหอ่ะดูเจวันหน่อย
จับไปและติ
เอาก็วันบอกแม่ดิ
เขาเขาแม่ว่านั่นจับเขาบ่คิดพออะเพราะว่า
สามเจ็ดนี่เหรอเจวัน
ตอนเนี้ย
พศเจ็ดสิบสามไงมันก็เลยจับสามเจ็ด
เออ
โอ้พูดคุยกันก่อนจะเดินทางไปวัดตะวันไหนนะคะ
เพราะว่า เพิ่นว่าสามมาหลักสิบก็เลยเอาสามเจ็ด
อืม
สามเจ็ดกับสามหนึ่งมันฝันได้สามหนึ่ง
อืม
อ่าค่ะ
โอ
หนึ่งกับ้เจ็ดตัวเดียวกันเนี่ยค่ะแม่นบ่
อ่าแม่นแม่นแม่นครับ
เออ มันก็คือกัน
เออวันนั้นที่เราสัมผัส
อืม
อ่า
ใช่ไหม
เออ
เออแม่ฝันได้สามเจ็ดหนูฝันได้สามหนึ่งมันตัวเดียวกัน
มาเฮง อ่า
เออก็ตัว
ได้ไหมค่ะ
แม่นบ่
เดียวกันเจวันครับแบบฟันเห็นเลข
ตอนแรกก็ว่า ว่าสามเจ็ดก่อนแล้วอย่าอย่าลืมสามเจ็ดเจ็ดสาม
ค่ะ
อืม
ว่าจังซี่แม่เสียงผู้ชาย
อืม
โผล่ออกมาเลย
เพราะว่า ว่าสิบ่ถิ่มสมมุติอันนั้นมันสิเอา
อืม
ค่ะ
ไว้ต่องวด
อืมโอ้
แต่ว่าก็แปลกอยู่เดะเนาะเอาวันจำได้บ่ปู่บอกว่าวันที่สิบสอง
แม่นค่ะ
เห็นว่าให้ซื้อวันทาซื้อวันที่สิบสอง
ค่ะแม่นค่ะ
เดี๋ยวสิมี สิมีสิ่งสิมีแนวดีๆปู่ว่าเนาะสิมีแนวดีๆบัดนี้จังได๋แม่แม่เราไปฝันเมื่อคืนนี้พอดีวันที่
งูเหลือมเหรอแม่ครู
นี่ค่ะแม่ครัว
สิบสองงูเหลือมใหญ่พร้อม
งูเหลือมนะคะงู
แ
พศ
เหลือม
ต่งูก็เป็นเจ็ดแล้วแม่นบ่
พศสั่งประตูโค้งนี่คือสั่งเสร็จพศ
ครับ
เออเออ
เจ็ดสาม
สร้างเสร็จพศเจ็ดสามปู่ว่าบัดนี้ปู่ว่าสิให้เริ่มสร้างวันที่สิบสองแม่นบ่
อืม
อ่า
วันที่สิบสองเดือนนี้
อืม
พอดีก็จังได๋แม่ก็เลยมาฝันวันที่สิบสองสามเจ็ด
อืม ค่ะ
แต่ว่าจังไดก็หยิบจับไว้เนาะค่ะ
อืมค่ะ
จักใบสองใบไว้เสี่ยงโชคเพื่อว่าหามีรางวัล
อืม
บ่แน่ เดี๋ยวสินิมนต์ถามปู่ก่อนสิไปค่ะ
อ่า ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังสตรีมนี่ก็เดินทางไปน้ำกันเนาะมาหาเฮงเนาะสำหรับไลฟ์สดนะคะ
ครับผมเนาะ
ร่วมไปนำแม่ครู่
ไปกัน เป็นบรรยากาศนะครับพี่น้องเด้อ
อืมค่ะ ไม่ได้เปิด
ประตูว่าง
มันยังเบาอยู่ เสียงมันขึ้นมา ที่จะปิดอยู่เอาน้องหญิงปิดก็ได้ปูจะมาเราปิดช่อง
อืมปิดก็ได้
ถ้าปูมาปิดช่องก่อน
ปูมาเสียงดังเสียงสีดังฟังชัด
เออ ลืมข้าวว่าเป็น
อันเปิดแอร์นำก็ได้ตัวค่าหายใจบ่ออก
บรรยากาศนะคะ ปูสิว่าจังใดก่อนจะเดินทางไปที่ทำบุญไปขอแม่ตะเคียนเอาติดตามไปด้วยกันนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
ทำบุญคือเก่า เออฮะแล้วเฝ้าโชกกัน โชกกันอีกแล้ว
จ้าปู
ตื่นขึ้นมาว่าไม่ยังโชกจะยังเด็กยังเบื่อ
อืม อืม
ว่าไปนาแล้วก็ว่ามาหลังว่าค่ะ
อืม
ไม่มองปู่ตาว่าค่ะว่า เอ้ามาเลยปู่ตาคือไปนั่งมองว่าค่ะบ่ไปจังได ว่าไปจังไหน บ่ไปจังไหนว่าก็ไม่แต่เครื่องเรียบร้อย
อืม
ถ้าไม่ไปใครจะถือให้เรา พ่อก็ต้องไปที่ ปู่ตาคือผ้าไป นั่งตะเคียนถ่าอยู่ได้ นั่งตะเคียนถ่าอยู่อย่าลืมผ้าแดงนะว่าสันว่าอืมอย่าลืมผ้าแดงแล้วอยากเบิ่งนั่งร่ำว่าค่ะมาคงงามแท้ว่าสันว่า
อืม
อ้ามาหวานหวานแท้พอหวัง ขั้นอยากเบิ่งหมอร่ำพอหวัง เดี๋ยวพ่อจะจับทูบให้ แล้วให้แม่ตะเคียนเป็นคนเขียนได้ไหมพอหวังจะเขียน แม่ตะเคียนก็เลยตอบว่า ได้คือปู่ว่าค่ะว่าได้จังไร งวดหน้าก็เสียเอามาร่ำอีกคือเก่าว่าค่ะ มักนั่งร่ำไรว่าค่ะ
โอ้มักนั่งล่
มักนั่งร่ำต้นไงไงไงผ่าแดงเหมือนต้นเด้อ ต้นทั้งหนา
ำอืม
เป็นเป็นงาได้
จ้า
เอาผ้าแดงต้นทัดไปผ้าเกล็ดสีนะ น้ำแดงห้าขวดว่าท่าน น้ำแดงห้าขวดพวงมาลัยเก้าพวง จำได้ไหม
จ้าปู
จำได้จ้ะปู่
มามา ผ้าเกล็ดสีมามีเกล็ดแข็งเอาไว้ด้านขวามือ ผ้าแดงเกล็ดพื้นเอาไว้ตรงนั้นมันองค์งานั่นน่ะ มาคุ้มงามพญากระดาษมาคักมากไง เอ้า ผู้งามอยู่ได้ มาตะเคียนโอ้เป็นองค์งามอยู่ได้ผู้งามเลย
อืม
ถามรักอีนั่งหลาฝันมาค่ะ
แม่นปูฝันเห็นงูว่าสันว่าปู
ฝันเห็นงูเป็นรางที่ดี
จ้าปู
งูใหญ่
อืม
ประทานพร งูในประทานพร เขาวางงูมันกับมือเกิด ไม่หรอก
แม่นบ่ล่ะปู่
ข้างน้องไม่เกิดแสดงว่ามันขัวออกหมด
แม่นค่ะคันแม่นบ่มีเกล็ดเป็นปลาไหลปู่
มันเป็นปลาไหลบวก คักแน่ อ้าวฝันเป็นโตเป็นตอนได้พอว่ากัน ไม่ค่อยมาห้องบอกเช้าเกิดเกิดค่ะ
อืม
ค่ะ
สามเจ็ดเจ็ดสามครับ
ไม่แมนว่าพอว่ากัน คงจะใช่เนาะ
อืม
คงจะใช่เนาะ พิจารณาดูเอง
เป็นยังไง
อันนี้คือความฝันของอีนาง นอนน้ำกันฝันน้ำกัน เช้าเกิด ก็เลยว่าเกิดถาม พอถามเกิดแมงวะ เกิดถามแมงวะอ๋อ คักแมงคักแมงคักแมงรับ คักแมงอื้อหรือไร เออช่างประตูโขงวันที่สิบสองสามเวทีขึ้นพอสอเกิดสิบสามอ้าวมาฝันคิวกับรองกันเรือ คนอีหยังมาฝันคิวกับรอง
อืม
ย่านลืมย่านแม่ครูลืมเนาะปู่
เออ ว่าเขาว่าคือจักว่า หายพ่อว่าว่าจังถือว่าคือจักว่า
อืม
พ่อก็เลยบอกว่า อีนั่งล่ะเอาลอตเตอรี่ว่าค่ะหลายหลายมาถามพ่อพ่อถือไปบอพ่อว่า
อืม
เป็นงั้นคือว่าถือเป็นงั้นคือว่าถือ มาบังคับให้พ่อว่าให้ว่าถือมันว่าแม่นมันถือถือได้จังไร เอาความฝันไปเลยพ่อก็เลยว่าจังถึง แม่ปูว่าหลังมาห้องบอกเกิดถามถามเกิด ผู้ใดก็เอาโลกนั่นค่ะขั้นอยากไร
อืม
ไม่ต้องสงสัยเพราะเป็นความฝัน เช้าแล้วมือนี่
จ้ะ
จะพาไปหาแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนทอง แม่ตะเคียนทอง แม่ตะเคียนกำลังรอ โอ้อยากเบิ่งเลยว่าผ่านมาคงงามแท้ งามเล่า มือนี่คือสีแดงจึงคืนหรอกว่าผ่านว่า
อืม
คือสีแดงจึงคืนก็หรอกว่าผ่าน เตรียมเพียบพร้อมแล้วเรื่องขางามเบิ่ง อืม มาตะเคียนก็ร้ายองค์ด้วยอืมแต่ว่าไม่องค์ไงผู้เดียวองค์ยา อืมคือว่าเป็นบริวารนะลูกแล้ว
อ๋อ มีสามมีสามมีสามต้นบ่ปู่
มีเช้าตรง
มีหลายกว่านั้นบ่บ่ได้เบิ่งค่ะ
เช้าตรงแต่บริวารหลายกว่านั้น
อ๋อจ้ะ
อืม องค์สำคัญอืม อืม คือแม่ย่าถี แม่ย่าสีตะเคียนทองแม่ย่าสีตะเคียนทอง
ย่าสีตะเคียน
แม่ย่าสีตะเคียนทอง
อืมซื้อเพิ่นเนาะเนาะปู่
ใช่ถูกค่ะแม่ย่าสีตะเคียนทองว่าฉันคือเขาจะบอกคือ
เนาะตะบอก
แม่ย่าสีตะเคียนทอง ดูมาโดนแล้วร้ายกับร้ายกันเลยว่าฉันว่าเคยพอจังทีจักเทือว่าฉัน
อืม
ฮบแต่พอว่าฉัน เออมือมีกะที่ให้โชครู้หรอกว่าฉัน จำค่ากันไปคือแล้วถูกแล้ว เออไปตามสัญญานั่นน่ะ เองนั่งหว่าว่าเออไปว่ากับเพื่อนแล้วพ่อว่าค่ะ ขอให้เลขเขา ขอให้ได้ขอให้ไปโชคได้ราบขั้นได้ก็สิไปช่วยทั้งวัดนะ เคยต้มเงินไปช่วยทั้งวัดนะเอาพาไป ไปข้าระวะเพิ่งนั่งท้องพ่วงมาได้อ่ะดีแล้วลูกเอาแค่ถูกต้องคลองร่ำแบบแล้วลูกเด้อเออพักกันไปชาวบ้านอืม ขาเบิ้งดูได้ว่าค่ะอืม เพิ่นขาเบิ้งดูเออดูมาโดนแล้วร้ายกับร้ายกันเลยว่าค่ะว่าเคยพอจังทีจักเทือว่าค่ะ
อืม
ฮบแต่พอว่าค่ะ เออมือมีกะที่ให้โชครู้หรอกว่าค่ะ จำค่ากันไปคือแล้วถูกแล้ว เออไป ตามสัญญานั่นน่ะ เองนั่งหว่าว่าเออไปว่ากับเพื่อนแล้วพ่อว่าค่ะ ขอให้เลขเขา ขอให้ได้ขอให้ไปโชคได้ราบขั้นได้ก็สิไปช่วยทั้งวัดนะ เคยเติมเงินไปช่วยทั้งวัดนะเอาพาไป ไปข้าระวะเพิ่งนั่งท้องพ่วงมาได้อ่ะดีแล้วลูกเอาแค่ถูกต้องคลองร่ำแบบแล้วลูกเด้อ เออพักกันไปชาวบ้านอืม ขาเบิ้งดูได้ว่าค่ะอืม เพิ่นขาเบิ้งดูเออ เช้าแล้วมือนี่ บ้านที่สิบสอง
สี่สิบสอง
สิบสองมือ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 สิบสองมือมือมืออืม มีดีๆว่าพอว่าค่ะไปหยังถือว่าไม่ อืม ไปจุดมันก็ออกเลยนะจุดปุ๊บออกปั๊บ
โอ้ต้องไปทาจุดเนาะปู่มื้อนี้
จุดปุ๊บก็ออกปั๊บเลย ถามว่าว่าเชียร์พอว่ามันถือออกว่า พอทั้งโตทั้งถามโตกระเท้าโตกว่าจุดปุ๊บก็ออกปั๊บเลยเป็นตัวเลขเลย บ่เป็นตัวแม่ตะเคียนเลยเป็นตัวเลขร้าน เป็นตัวเลขพอวอ ตัวที่แรกคือตัวหนังพอพอวอ ตัวที่แรกของไม้ตะเคียนตัวไรบ้าง เป็นหยังคือเอาเลขศูนย์ขึ้นก่อพอว่า ถามมึงเนาะถึงไงวะ จดขึ้นมาเป็นเลขศูนย์มั่งก้อง มั่งก้อง ตั้งคือแต่ละหน้าบนแล้วลูกแล้ว อืม เออ มาถึงเฮียมาถึงหกมาถึงหกใช้เขียไม่พอละ เออแค่คือไปอวดผู้สาวเลย ว่ามันเข้ามาด่าแล้วเท่ขึ้นหนังได้พอ เออ เพื่อถึงไปผ่านแดนผ่านด่านว่ามันธรรมดานะ ต้องรอไปก่อนนะ ต้องรอไว้ก่อนนะอีนางก่อนก่อน
จ้าปู่
ว่ามันหนึ่งได้ อันนี้โซ่แหวนคือคือ
อืม
จะเข้าใจถือแล้ว
โซ่อีกแล้วบ่ปูแหวน อืม
ตี
ถ้าโซ่แหวนจะพอจังถือคือเพื่อที่นี่
หาเฮงว่าหนึ่งเลยนะฮะปู
ครับนะวันที่หนึ่งสอง
อืม
เมื่อในวันที่หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
พอมันว่าเทิมกันอีกทีหนึ่งกับสองว่าแต่ว่าหนึ่งกับหนึ่งเทิมกันเป็นสองพอบอกว่าว่าอย่างนั้น
อืม
แปลกเนาะ ได้กับเป็นจังทันออกมาแพร่ลูกออกมาแล้วว่ะ หนึ่งกับหนึ่งรวมกันเป็นสองใช่ไหม
แล้วมาคู่ตะปู
แต่ว่าสองบวกสองมันเป็นที่ว่าเป็นรู้แต่ว่ามีความหมาย มีความหมายแต่แต่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเท่านั้นค่ะ ถ้าแบบวันที่สิบสองวันนี้นะ อยากให้มันหกแล้วพอเอ้ยชุดใหม่เลยว่ะ จะพยายามไม่ให้มันหกนะ อ้าวว่าหกหรอก มือนี่ว่าหกมือนี่ว่าหกแล้ว
จ้าปู่
มันว่าหกมือ เพราะว่าชุดใหม่จะเปื้อน
แองสีแดงอยู่แต่ปู
กะว่า เออกะว่าว่าให้มันหก แต่งตัวเท่ร้ายมือ ถึงไปว่าราชการใช้อีกเนาะว่าฉันเขาทวงนะ
อืม
เออไปทั้งดอนพุ่งรักพอกันได้วาง ไปผ่านคือเราเมื่อนางหราว่าฉัน ผ่านแดนผ่านด้านไปทั้งพุ่งรัก ไม่มีปัญหาไปได้หมดปูตาไปได้หมด ไปไหนไปได้ เออ บอกกักขังบอกเรื่องไปได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหาไม่เหมือนปู่ภูมินะปู่ภูมิตั้งเฝ้าบ้านนะ ปู่ภูมิตั้งเฝ้าบ้าน เฝ้าทรัพย์สินเงินทองสมบัติพัฒฐานเยอะแยะมากมาย เดี๋ยววันนี้จะมีตัวดีๆให้ลูกหลานได้เคยได้ถามพวกนางบอกอสาราถามพระพุทธศาสนาแล้วลูกเด้อถึงมาเรามีตัวเองไปไม่มีปัญหาอืมอ่ะ ให้ลูกหลานไม่ตกไม่หลับไม่ตกไม่หวานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อเงินไหลนองให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนเจริญเจริญอืม
พิจารณาดูนะคะ
ครับผมเนาะตามนั้นนะครับเด้อ
ครับสวัสดีครับสำหรับทางช่องได้ลงจากหอปูชีพขาวปูตาเนาะครับเนาะครับตัวเลขของแม่ครู่เด้อครับเด้อตัวเลขของแม่ครู่ความฝันของเพิ่นก็คือสามเจ็ดเจ็ดสามครับฝันได้เมื่อคืนนี้หมาดๆเลยครับ แล้วก็ วันที่สิบสองเด้อครับเด้อวันที่สิบสอง ปู เพิ่นให้แม่ครู่นะครับเนาะไปล่ำถวายอ่าอยู่ต้นตะเคียนบ้านเตาไห แล้วก็เมื่อสร้างประโถกตูโค้งกับวันที่สิบสองเด้อครับเด้อกับโปรดพิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นแชร์แนวทางนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ